สวัสดีครับ ยามเย็นครับแขกอันแล้วครับช้างให้ทีวีกับฝนมายุดครับ บุกกันกันนะคนแล้วครับจุดแรก ไปกันแล้วจุดหนึ่งครับ จุดนู้นลบมาแล้วครับกลับมาแล้ว รออีก ตอนนี้จุดใหญ่ครับ จุดนู้นกลับมาแล้วครับ จางปลดแล้วครับจางปลดแล้ว แค่อันครับฝนตก ต้องรอ ให้ฝนหยุดก็มาหยุดครับจำเป็นแล้วครับ <laughs> ดูครับ หมอกเมฆ ดับแล้วมาดู หมอกเมฆเต็มไปหมดแล้วครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดครับ มืดครึมกับท้องฟ้าครับทะเลหมอกครับ สามคนนู้นเสร็จแล้วครับ ก็มีเด็กด้วยครับจำเป็นต้องใช้สตาฟเยอะครับรอบนี้ครับ ก็ฝนตกด้วยครับ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีประสบการณ์ครับมือไม่ครับ ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องคอยบล็อกแค่ กลัวแค่จะตกเอวครับกลัวแค่จะตกข้างทางครับ ก็บางครั้งก็ต้องอยู่หน้าก็แค่ไล่มาก็คือต้องเร่งให้แค่ชนครับนะครับ ไปแล้วครับ ไปกลางสายฝนแล้วครับความสนุกสนานครับดูครับสตาฟตามไปบล็อกครับ ตามมาอีกคันครับสตาฟครับ ดูครับบล็อกออกรอบริมนอกครับ ช่วงบ่าย ฝน ตกมาเรื่อยๆเลยครับนะครับ ไม่หยุดได้เลยครับมีลมด้วยครับ ฝั่งโฟกัสกับร้อนแล้วครับถึงเวลาครับ เวลาเลิกงานของช้างครับ ก็อย่างดีครับ ฝนตกฟ้าร้องพวกเราก็ยังมีงานทำครับ ขอแค่ สู้งานกันครับนะครับ ไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วก็คือไม่ทำแล้วงานนะครับ วันนี้หยุดครับไม่จ่ายครับนะครับ เงินทองปากท้องมันไม่ได้หยุดกินครับนะครับ เพราะงั้นเงินทองก็ต้องใช้ครับ ต้องซื้อกินครับนะครับ ฟังโฟกัสครับ ยามเย็นปล่อยแล้วครับ ช้างอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนะครับ ซึ่งใช้ โซ่ใช้ตะขอเดินแค่ก็ครับนะครับ ขึ้นอยู่กับคนดูแลเอาใจใส่ครับนะครับ เจ้าของดูแลเองครับ ควาญอยู่กับเจ้าของครับนะครับ ดูครับ พัง ปีใหม่เดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นมาไม่รอดแล้วครับ อ้วนเกินครับ พาน้ำหนักตัวไม่รอดครับ แขกบางที รำคาญครับ เดินแขกหลับบนหลังเลยครับนะครับ เดินความนิ่มของช้าง ลูกช้างก็ คอกลูกช้างก็ทำความสะอาดแล้วก็ให้หญ้าครับ ความสะอาดสำคัญที่สุดครับ ก็ทำกันธุรกิจในครอบครัวครับ พอได้ค่าหนมค่ากับข้าวครับนะครับ ไม่ได้วู่วาม ไม่ได้ตูมตาม ไม่ได้มากมายครับ อยู่กันในพี่ในน้องอบอุ่นครับ ครอบครัวช้างให้ครับ ตกหนักครับ ตกหนักฝน ดูกับทะเลข้างหลังครับ นี่ซูมกล้องเข้าไปนะครับ ทะเลกมลาครับ หาดกมลาครับ ดูครับ เห็นชัดเจนเลยครับ คลื่นค่อนข้างจะแรงครับนะครับ หมอกกับ ความสวยงาม อีกบรรยากาศหนึ่งของบ้านเรานะครับ ทะเลหมอกกับปางช้างกมลาครับ รอบๆ บริเวณครับ เหมือนเมืองเหนือเลยครับ เหมือนตอนนี้เรากำลังแอ่วเมืองเหนืออยู่เลยนะครับ เรื่อยๆ ครับนะครับ ชีวิต แข่งขันกับตัวเอง นี่เมื่อมีความรู้สึกว่า แข่งขันกับตัวเองแล้วมันเหนื่อย ก็หยุดพักครับนะครับ ไม่มีใคร เร่ง ไม่มีใครลนตูดเรานะครับ แต่ว่าในเมื่อมีงานฝนตกฟ้าร้องแดดออกเราก็ทำครับนะครับ เพราะว่า พวกเราคือคนสู้ชีวิตครับนะครับ ไม่ได้นั่งรอโชคชะตานะครับ ว่าวันเวลาพรุ่งนี้จะรวยแล้วครับนะครับ ไม่ได้นั่งตอแหลเพื่อให้ได้มาซื้อเงินครับนะครับต้องลงมือทำครับนะครับถึงจะได้เงินครับ ถ้าไม่ เหงื่อ ออก ปลายจมูก ไม่ได้ตังค์กับพวกเราครับไม่ได้เงินครับ บ้านครับบ้านครับบ้านก็คอยปรับปรุงซ่อมแซมไปเรื่อยๆครับสร้างทีละนิดครับนี่แค่ครับ รอ นอนเล่น มือถือไอจีครับ ก็มีคน <laughs> ผมมีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ บาง
No, together, but you have ready now.
โอเค เขาจะไปที่เดียวกันไงกับเพื่อนกัน
มีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟังครับนะครับเรื่องตลกตลกกับ ว่า พวกเราไปรับแขกครับนะครับรถของเรารถสองแถวครับไปรับแขกครับนะครับตามโรงแรมแล้วก็ไปชน กับ เพื่อนนะครับเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันก็เซลกันสนุกเป็นเรื่องสนุกนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับคือ บอกว่าเอาเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟังครับ ของคนอื่นเขานะครับ ตอนเช้าไปรับแขกโรงแรมเดียวกันนะครับรับแขกโรงแรมเดียวกันแล้วก็ ฝั่งโฟกัสครับ ก็ คนขับรถก็เขานั่งคุยกันรอแขกลงมานะครับ รอแขกลงมา แล้วก็ถามกันครับว่าวันนี้ของปางช้างกมลาของเราอ่ะ บุ๊กกี่คนครับนี่มารับกี่คนก็คนขับรถก็บอกว่ามารับแค่2 คนครับ แล้วก็ เพื่อนด้วยกันก็บอกว่าเนี่ยของเขาเนี่ยโอ้โหสองสามหน้ากระดานเลยวันนี้ดึงให้เห็นครับ คนขับรถของเราก็น้องก็บอกถามว่า แล้ว รับที่รับมันหัวกี่ร้อยอะครับหัว300หรือว่าเต็มที่ไม่เกิน500 12 คนนั้น กี่พันนะ5,000ได้ไหมอะ <laughs> ช่วยครับ เราก็บอกไปว่าเนี่ยของปางช้างกมลา2 คนนะครับแค่2 คนเองแต่ว่าแค่จองมา2-3โปรแกรมนะครับ2 คนนี้6,000ครับรีบเดินเลยครับรีบเดินเข้าไปหาแขกในโรงแรมเลยครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่เรียนอย่างที่กล่าวให้ฟังอยู่เสมอนะครับว่า พวกเราทำงานทำนะครับทำเพื่อ ทำ โฟกัสก็คือเพื่อเงินครับนะครับแล้วก็เพื่อให้ช้างเหนื่อยหน่อยที่สุดครับนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็บอกแล้วว่าเราทำงานไม่ใช่ว่าเอาปริมาณแค่ครับเราเอาคุณภาพนะครับเอาคุณภาพแล้วก็ พยายามทำโปรแกรมที่ว่า มีคุณภาพแล้วก็อัพราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นแค่ก็คือแค่ที่ว่ามีคุณภาพมีกำลังใจแค่เกรด A ครับนะครับ เพราะฉะนั้นแค่ที่ว่า โปรแกรมที่ว่าตามกันเหมือนกันก็คือตามธรรมดาของวงการนะครับราคามันจะลดลงอยู่แล้วครับเพราะคู่แข่งมันเยอะครับเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับคิดทำสร้างสรรค์โปรแกรมที่ คนอื่นเขาไม่ทำคนอื่นเขาไม่มีคนอื่นเขาทำยากหรือว่าทำไม่ได้ครับนะครับเพราะงั้นเราถึงจะอัพราคาได้ครับ นะครับเบนซ์นะครับ ออกมาครับไม่มีการลดราคานะครับ iPhone นะครับ iPhone มือถือ iPhone ออกมารุ่นไหน ตอนไหนจังหวะไหนจังหวะ
Here, here, here.
ก็คือ ก็ค่ายหมดครับนะค่ายหมดครับไม่มีโปรโมชั่นไม่มีการลดครับนะครับเพราะฉะนั้นผมเอาแนวคิดความคิดเนี่ยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผมเองก็ต้องทำได้พอเราก็ต้องทำได้ครับนะครับโอเล่นโคลนมาฟังปีไม่ครับแค่ข้อถ่ายรูปครับ ไม่แค่ถ่ายรูปครับ
كريم شكله بيجي لي عندك قول لي بس okay.
<laughs> แค่ข้อถ่ายรูป <laughs>
صور صور عمار،
แค่ข้อถ่ายรูปครับ
صور.
นะครับนี่คือความเป็นเองคือความอบอุ่นนะครับนะครับ
روح عنده.
No, no, here.
ของที่นี่ครับนะครับ
Here good, here good, here good.
روح عنده، روح عنده، روح عند، انزل انت.
One more
انت روح.
banana banana give one more.
No banana, no.
No, give elephant, feed elephant. Yeah.
وينك انت صور؟
<laughs>
والله يقفلها.
Yeah.
والله خلاص. Thank you. وين
Oh, this. What's name?
ปีใหม่
Himai?
ปีใหม่
Himai.
New Year New Year.
How old?
About 30.
30 years?
30.
30.
30 years. Thank you.
ครับแขกไม่เยอะครับปางช้างกมลาครับพอไม่ได้เอาแขกครับ เอาคุณภาพนะครับเอาคุณภาพแล้วก็ น้อยๆแต่ว่าเนื้อครับ วันนี้ก็10 คนครับ วันนี้10 คนไหม วันนี้แค่10 คนครับเนี่ยครับช้างถึงอ้วนอยู่แบบนี้ครับ วันนี้ช้างได้เดิน รอบครึ่ง นะครับ คนสวนสมบูรณ์ครับ นี่คือความสุขของเราครับแอนจางอุดมสมบูรณ์ครับทุกชีวิต ดูเดินไม่ร้อนแล้วครับ ทุกชีวิต happy ครับ โอเคครับ อีกวันหนึ่งกลางสายฝนของพวกเราครับ ปางช้างกมลาทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ changhai channel ครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.